สวัสดีครับผมพบกับแอดมินพาเพลินนะครับ มื้อนี้ เฮาก็มาออกงานอีกแล้ว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับตากล้อง
วันที่6 ค่ะ
วันที่ 6นะครับเฮามาพอกันที่อำนาจเจริญบขสครับ
งานไหม
งานผ้าไหมจังหวัด แต่มื้อนี้จังสิมีหยังแหน่แต่ว่าตอนนี้นักร้องเฮายังบ่ทันได้มาเพราะว่าให้นักดนตรีมาก่อน กับผมนี่ล่ะแอดมินมาก่อนมาเช็คเบิ่งงานเบิ่งนี่ครับว่างที่ให้เพิ่น การถามนักร้องมาจังหน่อยแล้วก็จะได้เห็นครับ โอ้ย ไอ้ มือใดว่ามีนักร้องกับเบิ่งผมได้เด้อ <laughs> เพราะว่า
นี่นะคะ บรรยากาศ
ก็ตั้งแต่จบอยู่แหม
ขอโทษทีค่ะ
อ๋อบางมือกับบ่ได้อยู่กับนักร้องดูปานนั้นนะครับผมเพราะว่ามันก็ไปงานแหน่ไกลแหน่ผมก็บ่ไปเพราะว่าผมมีธุระนะ
ค่ะ
กับเบิ่งผมได้เด้อลางเทื่อ
ค่ะ
นักร้องบ่ได้อยู่ สิ โอเคครับถ้านักร้องมาเขาสิมาพอกันอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวก็เบิ่งบรรยากาศไปก่อนอันนึงกำลังเซ็กซ่าวอยู่ ครับผม
ยาย ปะ
ครับแอดมินที่พายางอันนี้นักร้องดังครับผม
ฮะ บอก อย่าถ่ายแล้วมันหยือมันจะหยืออย่าถ่ายใกล้ปานนั้นนะ มันหยือไป
ไม่หยือครับไม่หยือ
เธอจะไปซื้ออยู่เธอค่ะ
ป้าครับไปซื้อน้ำครับผม
บ๊ายบายค่ะ
ไม่บายบายครับเดินครับ
เอ้าเขาบอกให้ดิฉันสาวเซ็ก แป๊บเดียวได้ไหมล่ะคะพี่
รายการข่อยกำลังออก on air อยู่นี่
ตอนนี้เราก็จะไป ซื้อน้ำ
นี่คือครูปุ๋ยปุ๋ยนะครับ ก็คือเขาจะมานำทุกงานเนาะครับเนาะ ขาดบ่ได้เนาะครับเนาะ <laughs> เป็นแอดมินผู้ถือทรัพย์ ก็มาซื้อน้ำนักร้องนะครับเนาะ ได้ละ
ร้านค้าคือบ่ค่อยมี
กินเยอะ
บ่มีร้านค้า
ไม่เดี๋ยวเรียกแน่
พาเขาจำ ตา ใจเห็นใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ให้เขาได้เพียได้ฟัง ฝัน สา
เป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจำบ่ได้เพียงใด รัก
และจังแม่นในชาตินี้ อายนั้นฮักแต่เธอละอาย ขอมอนิเตอร์ไม่ร้องนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งครับ ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยให้ดี
ได้แล้วเนาะ
อ้ำน้องอ้ำ เดี๋ยวหมุนซุ่ม
ครับ
คอยวันที่ตั้งทาง ยารอวาสนาบ่งอมือเขาเบา บ่งอเท่าให้นางงอ ข้างซ้ายนั้นแม่นน้อง ผัวแม่นพี่ที่เคียงขวัญเอ่ย
อายเจ้าสู่สิไปไปยัง
หาคือแดดเนาะ
ยาม สาวเจ้าฝากน้องแก้
แอดมินพาเพลินครับ เป็นหยังคือบ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะเพราะว่าบ่ค่อยได้พ้อกัน
อยากน้องแต่ สาว
อันนี้ก็งานไกลผมก็บ่สามารถไปได้เนาะครับเนาะงานไกลแฮง
ไม่พบเอาตอนเป็นสาว เจ้าคงจะ
ไกลพี่หากันที่ได้ถ่ายจักหน่อยหนึง
สู้
เพราะว่ามื้อนี้น้องเดินทางมาตั้งแต่ไสก็
มักสาว
ชลบุรีเดินทางมาจากชลบุรี โอ้
เกี่ยวกับเรื่อง ผลงานพลังจากอาจารย์เอก
วันนี้เรามา อย่างล่ะ มาร้องเพลงช่วยศิลปินดังอ่ะ
สาวเขาครับขวัญ
เข้ากันเลย
พิเศษสำหรับผู้สาวที่
ชื่อส้มงัว บ้านหนูเรียกว่า สีนส้มนะคะสีนส้มนะคะทุกคน
แขนเขาแขนงามก็เพิ่มน้ำแฟน
คือมีแต่เขาไม่มีสีนนะ
มาเสียความเฮายังต้องสับเก
มันบ่มีเลยมันบ่มีมีแต่เขา
อยู่ใส หนาวใจเต็มที่หนาวมาปีนี้ จะเป็น
อร่อยมากค่ะทุกคน
โอ ใจ มีไผนอคนที่มาเป็นผู้มากับแฟนหรือว่ามากับ
ที่จริงแล้วเขาเป็นหมอลำนะคะทุกคน
รู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังส่งเสียง
หวานไม่ไทยนะหวานไอไม่ไทยนะ
ที่แปลว่า I love you คนดัง
เอาเราบอกว่าเรื่องแล้วบ่
เอาไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับผมตอนนี้เอามาเหี่ยว <laughs> คนบอกว่าเฮ้ย ครับผมเป็นคลิปแรกที่ผมเปิดหนาปกติอะบ่อยากเปิด อายคน ครับผมคลิปเฮาก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะก็จะพอกันที่พี่นา จะพาไปกินซอยจูอยู่ นี่ละ
แล้วจบตอนไหนนะเนี่ย
กะเป็นคลิปหนาไงครับผมคลิปหนาจะเอา
เออ
กินซอยจุแซ่บๆเจ้าบ่าวครับนักดนตรีนะครับ โอเคครับผม ทางใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ ครับผมน้องไม้ครับช่องน้องไม้ ADMIN ชลธิชา นะครับเนาะโอเคครับขอบคุณครับผม ครับหลังจากที่ออกมาหนางานเนาะ วันนี้ก็พบกับน้องแอมมันที่6นี่ป้ายของเพิ่น ตั้งมาได้หลายมือแล้วละ
นี่นะคะ
แต่ว่าเห็นสะดุดตานิดนึงเนาะบางคนอาจจะไม่สังเกต แอมเอาน้องแอมชลธิชานะครับแกมมี่โกแมนยูถึงแชมป์ไม่ทองคำไอเดี๋ยว ไม่ทองคำ ไปตั้งมือเหิงกับไม่ทองคำ <laughs> ศึกวันดวลเพลงนะครับไม่วะ
ดวลเพลงชิงทุน
ดวลเพลงชิงทุน
สรุปแล้วไม่มีใครโอ้
พวกก็มั่วคือกันมัน
ยอะไรวะเนี่ย ADMIN ก็มั่วนะคะทุกคน
โอเคครับผม
ค่ะ เจอกันหน้างานนะคะ
ตลกนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อยเพิ่นเล่นเพิ่นเอา